อะไร เอาขออนุญาตว่าหก เอ่อขอทราบวิทยุขึ้นแหวนนะมีสถานีอะไรบ้างแจ้งครูมาด้วยจะจะได้ประกัน เชิญครับเชิญครับเชิญเลย ครับ ปตท ครับเลย อะไร
นะครับ แล้วมื่อนี้เอามาเบิ่งครูใหญ่พุงแตกครับปฏิบัติหน้าที่ครับ นี่ครับ
ครับจราจรครับวันนี้ครับกับทีมงาน ไม่ทำแบบ
ครูใหญ่ครับ
กูให้มึงระบายระบาย
ไอ้ปฏิบัติหน้าที่งานอะไรครับวันนี้
ตอนนี้เป็นจราจรครับเป็นเอ่อ labor ทำงาน labor หลักๆอยู่ที่นี่เท
<laughs> งานหยังงานหยัง
labor งานงาน labor
<laughs> เออโอ้นี่ครับครูสิงโตก็อยู่
ไอ้อาร์ตจอดเหลือเหลือกี่คันเตียง
ครับ
ทำงานจราจรครับ
นี่ครับทีมงานครับครูเน็ต
รถจอดเหลือกี่คัน
มือละกึบครับมือละกึบ มือละกึบ Chanel ครูตีครับคนบยานเมียครับ
เออเมียมาอยู่
เมียบยูนปะ
เราแจ้งรถตั้งรถ แจ้งด้วย
เมียไปร้อยเอ็ด
จะได้ระบายถูก ไม่ต้องไปดูสติ๊กเกอร์นะ
นี่ครับทีมงานอีกหนึ่งคนครับ ครูจอสลาเจ็ด
สวัสดีครับผม เอาทุกเม็ด
ปฏิบัติหน้าที่เข้มแข็งเนาะ
ครับเดี๋ยวอย่าไปกินหมูคู่กับพ่อเด้อคู่เอคู่ใหญ่เราซื้อไปฝากเมียเราช่วงนี้
<laughs> เบิ่งปากปากมั่นมั่นนี่
ไดเอท ปากมัน
<laughs>
จะไปใส่มันมันเอาวงนี้ โรงเรียนจัดระเบียบให้จอดไปถึงปั๊ม นะจอดถึงปั๊มเสร็จแล้วก็ อีกสิบนาทีเดี๋ยวครูจะแหวนไปหา นะครับ ตามระเบียบพักเดี๋ยวครูจะแหวนไปหาให้ถอนกำลังแล้วก็กลับมารับอาหารรับน้ำ ครับ เอามาตามระเบียบพักเนี่ย เอา อึ้ม เอาให้หยุดรถอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะ พักแถว
มื่อนี้บ้านเฮามีงานครับโรงเรียนเฮา จัด ประชุมนะครับซิมโพเซียม แสดงผลงานของแต่ละโรงเรียนครับเนี่ยกับทีมงานครับปฏิบัติหน้าที่เข้มแข็งครับ
ดีครับผม
กลางท่ามกลางท่ามกลางสายฝนเนาะ
เอา
ท่ามกลางสายฝนเลยนี่เมื่อนี้ ฝนตกปรอย
เอาช่วงคุยวิทยุ ช่วงคุยวิทยุกับโทรศัพท์ว่าเออรายมาเนี่ย อ่าแจ้งทุกแจ้งรอยทุกสถานีเปลี่ยน อ่าถ้ามีรถ วี ไอ พี แจ้งด้วยจะได้ไล่ ระบายรถไปจอดที่จุด เปลี่ยน
นะครับ เข้มแข็งป่ะครับเข้มแข็งป่ะครับโอ้ย
เอาสองมาแปดทุกสถานีเปลี่ยน
พูดนะ
เอาทดลองต่อสวัสดีครับเชิญเชิญ